สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ ในส่วนของปฏิทินการลงทุนในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ต้องบอกว่าใน Forex Factory ครับ แจ้งปฏิทินไว้เนาะ วันจันทร์ วันหยุดแบงก์ชาติอเมริกาเนาะ คาดการณ์ได้เลยว่าราคาออกข้างแน่นอน ทีนี้ลองมาติดตามดูครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยมีกล่องประเด็นสำคัญอะไรไหม อังคารไม่มีนะครับ วันพุธ มีเรื่องของ ซี พี ไอ เนาะ โอเค มี ซี พี ไอ ครับ แต่ว่าเป็นฝากฝั่งของแคนาดา ซึ่งอาจจะไม่ได้กระทบตลาดโดยตรงมากนักนะฮะ แล้วก็วันพฤหัสครับ ไม่มีนะ วันศุกร์ไม่มีครับ เพราะฉะนั้น ในสัปดาห์หน้าจะเข้าสู่วีคที่สามนะครับ ซึ่งมักจะเป็นวีคที่ตลาดค่อนข้างพักฐานแล้วกัน แล้วก็ค่อนข้างผันผวนออกข้างเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเทรดได้ง่ายสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เหมาะสมที่เราจะเล่นตีปิงปองโดยกลยุทธ์กันนะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่ากลยุทธ์เราการตีปิงปองเป็นยังไง เดี๋ยวมาคุยกันในคลาสอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้มาดูผลิตภัณฑ์การลงทุนกันครับ ผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกเลย เอส ห้าสิบ นะครับ เนื่องจากว่าในฝากฝั่งเนาะตอนนี้ มี reversal ซ้อนกันสองครั้งเลย แล้วเป็น reversal ย่อ high ด้วยถ้าสังเกตนะครับ reversal ชุดแรกอยู่เหนือ reversal ชุดนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นการ confirm การปรับฐานนะ เพราะฉะนั้นโดยมุมมอง โดยมุมมองเนี่ยในการพิจารณาคือถ้าในสัปดาห์หน้าราคาไม่สามารถเบรกสูงกว่า เก้าเก้าศูนย์ ได้ ต้องบอกว่ามุมมองคือดีดเด้งขายนะครับสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรานะ ไม่ได้เป็นการชี้นำการลงทุนนะครับ แต่เป็นการวิเคราะห์ภาพสถานการณ์ให้คร่าวๆเนาะตามเส้นม่วงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองมุมมองว่าน่าจะมี new low เรื่อยๆแล้วสำหรับในส่วนของใครที่ถือหุ้นอยู่นะครับ พิจารณาเป็นรายตัวไปเนาะหรืออาจจะปิดล็อกทำกำไรออกมาก่อนก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการลงทุนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไปกันครับ ในส่วนของ บี ที ซี นะครับ ก็ตามคาดครับ หลังจากย่อพักฐานลงมาทำหูถ้วยเนาะเป็น Cup and Handle นะครับ ตอนนี้เริ่มมีการยกตัวของราคานะครับ ประเด็นน่าสนใจเลยคือเขาจะยกขึ้นไปเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเริ่มมีฟอร์มของการเริ่มยกตัวแล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องดูการดีดตัวของราคาอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อราคากลับไปทดสอบบริเวณ สี่หมื่นแปดพัน แล้วก็ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ก็ตอนนี้มุมมองของ บี ที ซี ย่อซื้อนะ มุมมองเริ่มเป็นมุมมองเชิงบวกย่อซื้อ แต่ว่าต้องบอกว่าโดยภาพใหญ่เนี่ยเทรนยังคงเป็นเทรนขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นการเทรดการย่อซื้อเนี่ยก็ให้มองสถานการณ์ก็คือเก็งกำไรภายใน time frame สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงเล่นใน intraday แล้วกันสำหรับสาย forex หรือสาย option นะครับอ่าทีนี้มาดูในส่วนของผลิตภัณฑ์ทองคำกันบ้างนะครับ ก็ตามแผนเนาะย่อ high มี new low ถูกไหมครับ ย่อ high มี new low ล่าสุดราคาทองคำติดแนวรับบริเวณ หนึ่งแปดหนึ่งสี่จุดห้าศูนย์ เนาะแนวนี้ยังคงแม่นยำและใช้ได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคาดการณ์ในกรอบครับ ราคาทองคำเนี่ยโดนอิทธิพลการกดดันจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ย การประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือภาวสภาวะเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยออกนโยบายมา เพราะฉะนั้นในส่วนของราคาทองคำเองกลยุทธ์ในสัปดาห์หน้านะครับ คาดการณ์ว่านะครับราคาจะ swing low ครับ ก็คือจะ sideway down นะ ซึ่งแน่นอนในกรอบการพักฐานของราคาเนี่ยก็จะอยู่ในกรอบในช่วง หนึ่งแปดสองศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดศูนย์ห้า แล้วกันนะครับ หนึ่งแปดสองศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดศูนย์ห้า ในกรอบเนี้ยในกรอบประมาณ สิบห้า เหรียญตรงเนี้ยนะครับ น่าจะเป็น swing low นะครับ กลยุทธ์น่าจะเป็นดีดเด้งขายแล้วล่ะ กลยุทธ์ดีดเด้งขายน่าจะเป็นฝั่งที่ได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าราคายังคงย่อ high อย่างต่อเนื่องตราบเท่าที่ราคาไม่สามารถเบรกหนึ่งแปดสามสองจุดสองสอง ไปได้เนี่ย มุมมองของเราเลยก็คือดีดเด้งขายจะเป็นฝั่งที่ได้เปรียบเนาะ เนื่องจากว่าราคาตอนนี้ก็หลุด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจุดสี่ศูนย์ ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมาทดสอบในกรอบของ หนึ่งแปดหนึ่งสี่จุดห้าศูนย์ ที่เป็นแนวเก่าของการเล่นเมื่อวันพฤหัสของเราแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนการลงทุนคร่าวๆในแต่ละผลิตภัณฑ์การลงทุนครับ และเดี๋ยวสำหรับนักเรียนในคลาสเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในเรื่องของการคุยข้อมูลข่าวสารในคลาสกันในเรื่องของการลงทุน layer ที่ สาม ของ Digital Cryptocurrency นะครับ ส่วนใครที่อยากจะลงทุนด้วยการติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจ MC MarketChannel ได้เนาะช่องทางธุรกิจนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันพูดคุยกันแล้วก็ลงทะเบียนมาเทรดด้วยกันได้นะครับ เทรดด้วยกันสนุกกว่านะ แล้วก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนสัปดาห์นี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง